เราให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเราเราดูแลเขาเขาก็ดูแลเรา ตอนนี้เราเลี้ยงควาย3ปีไปแล้วควายเลี้ยงเรา
เราอยู่กันที่สิริเบญญาฟาร์ม สวัสดีครับ ผมนายอัครพลพิสุทธิ์นรรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อทีครับผม นี่ก็จะเป็นธุรกิจของที่บ้านนะครับ ที่ว่าเพิ่งจะเริ่มทำได้ปีกว่าๆครับผม ตอนนี้ก็มีควายนะครับ อยู่ในฟาร์มประมาณ 50-60 ตัวแล้วครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็ชื่อว่าทองดีครับผม ตอนนี้มูลค่ามันอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านครับ ก็เรารับผสมจริงอยู่ที่ 2,500 นะครับผม เรามีแผนว่าหลังจากเดือนเมษาหรือพฤษภานะครับ เราจะรีดน้ำเชื้อออกมาขายหลอดละ 500 บาทครับผม เห็นว่า อีซูซุนะครับได้ออก New X ตัวใหม่มาใช่ไหมครับ ตัวใหม่เนี่ยก็คือระบบมันเป็นระบบใหม่หมดเลยครับผมแล้วผมแบบ ชอบอะไรใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยครับโดยปกติแล้วก็คือจะวิ่งไปทำงานหลายที่นะครับเพราะว่าเป็นรับเหมาก่อสร้างเงี้ยครับทำฟาร์มหมูอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องวิ่งรถอยู่ตลอดเวลาประหยัดน้ำมันดีครับผมตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับในเรื่องดีไซน์ของเขานะครับเขามีดีไซน์ที่สวยครับผม แล้วก็เรื่องสมรรถนะของรถที่ดีมั่นใจนะครับเวลาเราขับรถไปเที่ยวไหนกับครอบครัวครับผม ก็รู้สึกว่าอีซูซุนะครับก็คือเขามาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับผม ก็รู้สึกว่าขับรถได้ไม่มีปัญหาอะไรครับผมมีศูนย์บริการทั่วประเทศเลยครับผม แล้วก็เรื่องบริการนั้นเขาก็ดีครับ ผมประทับใจมากเลยครับแล้วก็เราไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเราจะได้อะไหล่ปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือเขาใช้เป็นอะไหล่แท้หมดเลยครับผมก่อนหน้านี้ก็คือผมก็เพิ่งเอารถคันเก่าแล้วก็คันใหม่เพิ่งเข้าศูนย์บริการไปเองครับเขาก็ดูแลดีครับผมเรื่องนัดหมายอะไรก็ง่ายสะดวกมากเลยครับ ผมคิดว่า อีซูซุนะครับในแต่ละปีเขาราคาไม่ค่อยตกอยู่แล้วครับผม แล้วก็ในการที่เราจะเอารถไป turn หรือว่าเอาไปขายอย่างเงี้ยครับผมว่า ราคาเขาค่อนข้างใช้ได้เลยครับผมแต่สำหรับผมนะครับผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ขายครับซื้อรุ่นใหม่ดีกว่าเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจใน อีซูซุครับผม
Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in In the air, put your hands up in the air.